โอ้โห ไม้นี้ปลิวลมไปกลางอ่าวเลยทุกคน ลงได้ไหมเนี่ย ที่ชันด้วย เดี๋ยว เมื่อกี้มุมนี้หลุดไปตัวหนึ่งนะครับนั่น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 ไล่เหยื่อไล่เหยื่อ เมื่อกี้นี้หลุดไปตัวหนึ่งนะทุกคน นี่ไง นี่ไง อุ้ยหลุดอีกแล้ว <laughs> โอ้ย ต่อหน้าต่อตาครับปลดกลางอากาศ สองตัวแล้วครับ ไม่ได้วัดมันแรงเลยนะยกคันขึ้นเฉยๆ โอ้โหโดนครับโอ้โหโดนอีกแล้ว ตัวนี้ไม่หลุดตัวนี้อย่าหลุดนะ ตัวนี้อย่าหลุดนะ อ่า นี่ครับไซส์ประมาณนี้ครับ สองสามขีดทุกคนแต่ว่าตัวอ้วนๆสวยๆนะ หมายข้างทางถนนใหญ่นะครับเสียงก็จะดัง นิดนึง หลุดไปก่อนหน้านี้ก็หลุดไป สองตัวนะครับคลิปที่ตัดไปก่อนหน้านี้นะ แล้วก็ เริ่มตีใหม่ก็หลุดไปเมื่อกี้นี้ตัวหนึ่ง แล้วก็ตอนนี้โดนจนได้ครับผมตัวอ้วนๆเลยทุกคนนี่ เห็นไหมครับ โอเคครับผม ฝากไว้ด้วยครับผมล่าปลาช่อนข้างทางกับเจ้า กบยางพ่อคำจิ๋วครับผมสุดยอดมากๆครับ